สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผม คันนี้เป็นคันแรกของ Bike Nice Shop นะฮะเป็น Yamaha MT-07 จดปี สองพันสิบเก้า เลยคศสิบแปด รถบ้านมือเดียวกุญแจ สาม ดอก Book Service ครบนะผมมือหนึ่ง สามแสนบาท โอ้โห ไม่ธรรมดานะ รถเล็กจิ๊ดเดียวนะ สามแสน บาท เจ้าของเดิมผ่อนไป สามแสนห้าหมื่น พระเจ้านะ เกือบ สามแสนห้าหมื่น Bike Nice Shop มาขายสภาพแบบนี้นะ เดิมๆทั้งคันแบบนี้ขายแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเงินสดนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ผ่อน สามพันเก้าร้อย กว่าๆห้าปี ผ่อน สี่พันสี่ร้อย กว่าๆสี่ปี ได้ศูนย์เจ็ด คุ้มนะ เงินสดโคตรคุ้มเลย เงินสดได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ มานะฮะ คันแรกของ Bike Nice Shop นะ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้ สีนี่สวยนะ สีเดียวกับ อาร์ สาม เอ่อ สีเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์สาม เอ็ม ที ศูนย์สาม สีนี้ผมขายไปเยอะอยู่นะครับผม อ่ะ ผมขายไปเยอะอยู่ ก็คันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นคันแรกด้วยนะ สรรพคุณของเครื่อง Yamaha สองสูบ ศูนย์เจ็ด กับ สาม สูบ ศูนย์เก้า นี่ขึ้นชื่อนะ บิดนี่เตรียมยกตลอดเลยนะ <laughs> ขับสนุกมากนะ ผมไม่น่า ผมไม่เชื่อ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยขับ ศูนย์เจ็ด นะ ไม่น่าเชื่อว่าผมชอบมากกว่า ซี บี อีกนะครับ ผมชอบมากกว่า สี่ สูบอีกนะ มันขับสนุกมาก เสียงเครื่องนะ โหใส่ท่ออีกหน่อยนะ แจ่มแมวเลยที่รัก โอ้โห แจ่มแมวเลยนะ โอเคมา เรามาดูรอบคันนะครับ คันนี้เน้นเดิมทั้งคันกระจกเดิมนะครับผม มีแค่ชิลที่แต่งมานะ ไฟหน้าสวยๆนะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะ เดิมทั้งคันนะ ยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงานอะยังไม่เคยเปลี่ยนอะนะครับผม ขับไป สามหมื่น กว่าโลยังไม่เคยเปลี่ยนยางไม่เจ้า ผ้าบงผ้าเบรกใส่กิ้งนะครับ ใสๆเลยนะผ้าบงผ้าเบรกใสๆเลยนะครับผม คอท่อใส่กิ้งนะ คอท่อแบบใสๆเลยนะ คอท่อสวยมากนะครับผม คอท่อสวยมาก ใสๆ ชุดชงสีก็สวยนะ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม ชุดชงสีก็สวยนะ ไฟเลี้ยวเดิมๆนะครับผม นี่เครื่อง โอ้เครื่องสวยๆเลยนะ สวยๆใสๆนะครับ ท่อเดิมโรงงานทั้งเส้นนะ ท่อเดิมโรงงานทั้งเส้นนะครับผม เน้นเดิมนะคันนี้ฮะ เล็กๆแบบนี้ไม่ใช่ M slash นะ <laughs> มีอาจารย์วงจันทร์เบรกผ้าเบรกหลังเต็มๆนะครับ เต็มๆเลยยางยางเดิมโรงงานนะ มิชลินนี้ยางน่าเป็นยางเดิมโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม เนี่ยนะครับ แตกรายงานหมดแล้วไม่เป็นไรฮะ Bike Nice Shop เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะ ออกออกรถกับ Bike Nice Shop ซื้อรถกับ Bike Nice Shop ผมไม่ให้ยางแบบนี้ไปนะ ผมไม่ให้ยางแบบแบบนี้ไปเด็ดขาดนะครับ ท้ายเดิมโรงงานนะ ท้ายท้ายเดิมโรงงานนะครับผม คือเอาเป็นว่ารถบ้านมือเดียวแล้วใช้ใช้ประมาณ สามหมื่น โลยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะฮะ <laughs> เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องไส้กรองอย่างเดียวนะครับผม เนี่ยนะ โซ่สเตอร์ยังเป็นโซ่สเตอร์จากโรงงานเห็นไหมฮะ โอ้โห ยังสวยอยู่เลยนะ โซ่จากโรงงานสเตอร์จากโรงงานนี่โคตรทนนะครับ โคตรทนจริงนะ เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆ เห็นไหมครับ ดูครับรายละเอียดประมาณนี้นะ นี่ให้ดูรายละเอียด เดิมๆอ่ะคันนี้นะครับจมูกสีก็เดิมๆเนี่ย ครอบถังน้ำมันอะไรก็โอเคครับเดิมๆนะครับคำตรงคำเตือนเราอยู่ครบนะเนี่ยคำเตือนอยู่ครบนะครับผม ชิวแต่งมานะชิวแต่ง มีแค่ชิวแต่งอย่างเดียวนะครับเนี่ยจานวงจานเบรกฝั่งนี้ก็ใสๆนะครับ นี่เครื่องอ่ะอยากให้เห็นเครื่องอ่ะนี่ นี่นะ ไม่ได้ช็อปก็อยากให้เห็นแบบทุกๆจุดนะไฟนงไฟหน้าอะไรก็สวยนะครับ มา เราดูเลขไมล์ สภาพแบบนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่เท่าไหร่ สามหมื่นสองพันนะครับเห็นไหมแสงเทเบิลนะสามหมื่นสองพันนะครับ สามหมื่นสองพันกว่านะครับผมประมาณนี้นะ อืมประมาณนี้นะครับเบาะอะไรคือเดิมอ่ะนะครับรถพ่อบ้านนะนะเอาตรงๆนะรถพ่อบ้านใช้งานนะไม่ได้ซื้อมาแต่งฮะซื้อมาใช้งาน ขนาดท่อเดิมเนี่ยผมว่าเสียงมันยังแบบ นะ ยังแน่นเลยอ่ะนะ เครื่อง ซี พี ทู ขับสนุกจริงนะ ยอมรับว่าขับสนุกจริงนะผมชอบมากกว่า ซี บี อีกนะ ใส่ท่อหน่อยนะโอ้โห ไฟเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับไฟ แอล อี ดี แต่งมาแล้วนะครับไฟเป็น แอล อี ดี แล้วนะ ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงฮะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมใช้งานนะพรบภาษีครบนะฮะ ก่อนส่งก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ด้วยเปลี่ยนยางให้ด้วยสองเส้นนะครับเดี๋ยวหายางสวยๆให้เปลี่ยนให้เลยสองเส้นเติมน้ำมันให้ด้วยถึงหน้าบ้านไม่ต้องทำอะไร Bike Nice Shop คือรถถึงหน้าบ้านไม่ต้องทำอะไรนะครับขับอย่างเดียวนะครับขับอย่างเดียวนะเช็คระบบไฟแบตเตอรี่อะไรให้เรียบร้อยรับประกันหลังการขายอีกสองเดือนนะเครื่องระบบไฟ มานะ ใครสนใจยังไงโทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม โอเคนะ ก็เป็นคันแรกของ Bike Nice Shop ครับขับสนุกมากนะผมต้องยอมรับเลยว่า ศูนย์เจ็ดนี่ทำไมถึงมีเสน่ห์นะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าทำไมถึงมีเสน่ห์นะขับสนุกมากนะ รถแรงอะรถแรงแต่ว่า รถอะคือรูปทรงมันอะ dimension อะมันเล็กนะครับแต่ว่า เครื่องอะ แรง แรงเลยนะครับแรงเลยนะ ขับสนุกจริงๆนะครับผม มานะสนใจยังไงก็ทักมานะครับมือหนึ่งสามแสนนะออกใหม่สามแสนผมขายแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทจัดไฟแนนซ์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะออกรถศูนย์บาทนะผ่อน สามพันเก้าร้อย ห้าปีนะครับผ่อน สี่พันสี่ร้อย สี่ปีนะครับผมโอเคสนใจยังไงทักมานะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมคันแรกของ Bike Nice Shop ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคันคันแรกที่ผมซื้อ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เข้ามานะร้านผมไม่เคยซื้อ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เลย หลังจากนี้ไปก็อาจจะมีรถใหม่ๆนะครับที่ผมยังไม่เคยซื้อนะผมอาจจะซื้อเข้ามาขายนะครับผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ซื้อรถใหม่ๆเข้ามานะโอเคนะ ใครสนใจหาอยู่ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะยินดีให้บริการหรือใครจะหารุ่นไหนก็ทักมาได้เลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ